รุ่นนี้คันนี้นะคะ ได้ในราคา สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าได้ถึง สี่แสน บาทเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แนนนี่รัชตะสุโขใจที่ปรึกษาด้านการขาย ETON GROUP ค่ะ วันนี้แนนนี่จะพาทุกท่านนะคะ มาชมกับรถในกลุ่มของ เอ็ม พี วี ในราคาที่เบาสบายค่ะ กับ Vellfire Hybrid ZRG สองพันสิบแปด คันนี้เลยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นรุ่น Minor Change นะคะ หน้าตาเหมือนกับในรุ่นปีปัจจุบันเลย แต่ว่าออปชั่นต่างกันเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะ ยังมีความสปอร์ตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟสองชั้นนะคะ กระจังหน้าดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น พร้อมกับราคาเพียงแค่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ทำให้คุณประหยัดเงินในกระเป๋ากว่า สี่แสน บาทเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะ กันใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับนะคะทางด้านของตัวไฟนี่เลย เรายังเป็น Adaptive High Beam ด้วยนะคะ เป็นไฟแยกอิสระซ้ายขวาแบบอัตโนมัตินะคะ ส่วน Cornering Lamp ค่ะ ก็จะเลี้ยวตามพวงมาลัยนะคะ ตัวไฟด้านนี้เลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ามาพร้อมกับระบบของ Toyota Safety Sense ด้วยนะคะ ถัดมาค่ะเดี๋ยวเรามาชมตัวล้อแม็กที่สวยสง่าและหรูคันนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกกันไปค่ะว่า Vellfire เน้นความสปอร์ตแล้ว ยังเน้นความหรูเพิ่มความหรูด้วยตัวล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วค่ะ นี่เลยค่ะ ค่ะ และเดี๋ยวตามแนนนี่ไปชมด้านในพร้อมกันเลยค่ะค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่ด้านในกันแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าด้านในกว้างมากๆนะคะ มาพร้อมกับความสปอร์ตด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะคะ ก็นั่งสบายนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าและคู่กลาง คุณสามารถที่จะปรับอุ่นได้ด้วย รวมไปถึงค่ะ นี่เลยเดี๋ยวปรับให้ดูเลยนะคะ ว่าสามารถปรับเอนได้หมดเลยนะคะ นี่สบายมากๆนะคะ สะดวกสบายแบบนี้ รวมถึงค่ะ สามารถที่จะปรับนะคะ นั่งได้เลยนะคะ เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ นี่เลยค่ะ ตัวพวงมาลัยค่ะ ก็ยังเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ สามารถให้คุณค่ะได้ control ผ่านตัวพวงมาลัยของเราไม่ว่าจะเป็นในปุ่มของการควบคุมวิทยุ การรับสาย การวางสายนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นปุ่มของการตั้งค่าในการขับขี่ สังเกตเลยค่ะ เราจะมีปุ่มลัดนะคะ ซึ่งเป็นปุ่มของการควบคุมรถให้อยู่ในเลนค่ะ มีเรดาร์ cruise control ค่ะ พวงมาลัยอันนี้สามารถปรับอุ่นได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงค่ะ สำหรับทางด้านนี้ค่ะ หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมในปีนี้ไม่มีจอมา ไม่ต้องตกใจค่ะ ในปี สองพันสิบแปด ค่ะ จะยังไม่มีจอมานะคะ จากต่างประเทศ แต่ว่าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เราจะมีจอนะคะ ติดตั้งให้กับคุณลูกค้าสามารถรองรับค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลง ผ่านบลูทูธ ผ่านระบบของ Android ได้หมดนะคะ หรือว่าจะเป็นการเสียบ ยู เอส บี นะคะ ก็สบายมาก ๆ เลยค่ะ ต่อกันมาเลยนะคะสำหรับทางด้านของ แอร์ค่ะ แอร์ก็จะเป็นระบบของการแยกซ้ายขวา แล้วก็แยกส่วนของด้านหลังด้วยนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นปุ่มของการควบคุมไม่ว่าจะเป็นเบรกไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินะคะ ปุ่มของการช่วยไม่ต้องเหยียบเบรกนะคะ เวลาที่ติดไฟแดงนานๆ กดปุ่มโฮได้เลยค่ะ หรือจะเป็นโหมดของ อี วี Mode นะคะ ซึ่งโหมดนี้ก็คือเป็นการ save ประหยัดพลังงานของตัวแบตเตอรี่ไฮบริดค่ะ ปุ่มกันลื่นนะคะ แล้วก็โหมดนี้ค่ะ เป็นโหมดของการประหยัดน้ำมันนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ สิบแปด กิโลลิตรเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาให้ดูนะคะสำหรับตัวเกะด้านในพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเกะกว้างมาก นี่เลยเปิดได้สองฝั่งเลยนะคะ อันนี้นะคะเกะด้านในค่ะ จุของเก็บของได้เยอะมากๆ แล้วก็ยังมีตัวเต้าปลั๊กเสียบนะคะ เห็นไหมคะว่าอเนกประสงค์แบบนี้กว้างแบบนี้นะคะ สะดวกสบายแบบนี้นะคะ อดใจไม่ไหวกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอดใจไม่ไหวต้องรีบกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าแคมเปญราคาที่ดีแบบนี้เหลือเพียงแค่ สาม คันเท่านั้นค่ะ ค่ะ และเดี๋ยวตามนานี่มาดูฝั่งห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าประตูซ้ายขวานะคะ เป็นระบบไฟฟ้าค่ะ เพียงแค่วันทัชเท่านั้นค่ะ หรูหรามากๆเลยนะคะ ด้านในห้องผู้โดยสารค่ะ ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เพราะว่านั่งสบายแล้วเบาะก็ยังเป็นเบาะหนังแท้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขยับมาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ นี่เลยเป็นเบาะหนังแท้เลยนะคะ เบาะนะคะนั่งสบายมากๆเลยค่ะ รู้สึกถึงว่าเบาะเนี่ยมีความอกกระชับนะคะ แล้วก็ทำให้สรีระในการนั่งของเราเนี่ยดูรีแลกซ์มากขึ้นนะคะ รวมไปถึงตัวหัวมิกกี้เมาส์ค่ะ เวลาที่เราเดินทางไกลๆนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่ปวดต้นคออีกต่อไปนะคะ ถัดมาค่ะ เราจะมีกับปุ่มของตัวออปชันนะคะ ลูกเล่นเยอะมากๆเลยค่ะ โดยสามารถที่จะปรับเป็นตัวเบาะอุ่นได้นะคะ นี่เลยค่ะ ถัดมานะคะ เราอยากจะปรับเอน ก็สามารถปรับได้เลยนะคะ รวมถึงตัวที่รองน่องค่ะ นี่เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ ที่พิเศษมากๆเลยค่ะ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าคุณนั่งอยู่บนเครื่องบิน ด้วยออปชันของการเปิดไฟอ่านหนังสือค่ะ นี่เลย จะอยู่ด้านนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าหรูหราขนาดนี้นะคะพลาดไม่ได้แล้วนะคะ ความพิเศษนะคะไม่ได้อยู่เพียงแค่เบาะไฟฟ้าหรือออปชันอื่นๆ แต่ว่าตัวเต้าปลั๊กนะคะ ก็มีความพิเศษในออปชันของปี สองพันสิบแปด ด้วยค่ะ แม้ว่าเราจะทำงานนะคะอยู่บนรถนะคะ ก็สามารถเสียบปลั๊กได้เลยค่ะ บริเวณจุดทางด้านนี้นะคะ ด้านหน้าตรงเกะนะคะ หรือว่าจะเป็นด้านข้างนะคะ ก็มีปลั๊กให้คุณแบบว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะและก็แอร์ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็สามารถปรับอุณหภูมิได้ค่ะ รวมไปถึงค่ะไฟค่ะ ด้านนี้นะคะ สามารถปรับเล่นได้เลยนะคะ เปลี่ยนได้ทั้งหมดถึง สิบหก เฉดสีเลยค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นการเปิดตัวซันรูฟนะคะ สามารถเปิดได้เลยนะ นี่เลย และเราก็ยังมีกับระบบของ Nano E ด้วยนะคะ ที่จะช่วยฟอกอากาศนะคะ ให้บริสุทธิ์ ปัดในเรื่องของตัวเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆนะคะ ทำให้ผู้โดยสารนะคะ ที่อยู่ภายในรถได้รู้สึกถึงอากาศที่บริสุทธิ์ค่ะ ค่ะ และพื้นที่ด้านหลังนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราเก็บตัวเบาะซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังสามารถที่จะวางของด้านหลังได้เยอะมากๆเลยค่ะ ประตูด้านท้ายนะคะ ก็ยังเป็นระบบไฟฟ้าด้วยค่ะ สำหรับ Vellfire Hybrid ZRG สองพันสิบแปด รุ่นนี้คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวค่ะ หรือว่าจะเป็นรถในกลุ่มของผู้บริหารนะคะ ทำให้คุณสามารถที่จะได้ในราคาที่เบาสบายมากๆ เพียงแค่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าได้ถึง สี่แสน บาทเลยค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเข้าชมรถจริงสามารถชมได้เลยทั้ง สี่ โชว์รูมของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาศรีนครินทร์ค่ะ รัชดา ขอนแก่น และเชียงใหม่ค่ะ คุณลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือรับข้อมูลข่าวสารผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี ไลน์ Twitter หรือจะเป็น YouTube ค่ะ โดยผ่านของ ETON GROUP ของเรานะคะ หรือโทรสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้า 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 แปด ค่ะ สำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของแนนนี่แล้ว สวัสดีค่ะ